Be My Love พี่สาวคนสวยของใจ บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงพากย์โดย มาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ เก้า จะไม่ไปไหน รัญญาไม่ได้แถลงไขสิ่งที่ใครรู้ เอวาเองก็ไม่อยากซักไซให้มากความ เพราะกลัวจะไปสะกิดแผลสดที่ต่อให้ผ่านกาลเวลามาเนิ่นนาน มันก็ยังคงไม่หายเวอะหวะได้ ในยามนี้ เอวาจึงทำได้เพียงโอบกอดร่างในอ้อมแขนเอาไว้แน่น ปล่อยให้ความเงียบโอบคลุมทั้งสองไว้ แทนคำพูดมากมาย ใบหน้ารัญญาซุกอยู่กลางอกหล่อน ลมหายใจสม่ำเสมอ บอกว่าเจ้าตัวคงเผลอหลับไปแล้ว ทว่าคิ้วเข้มยังขมวดปม ราวกับฝันร้ายยังไม่คลาย นิ้วอุ่นคลึงเบาๆ หมายให้ปมคิ้วได้คลี่ออก นอนซะนะ เจ้าตัวร้องครางในลำคอ เอวาตบไหล่ เหกล่อมแฟนสาวรุ่นน้องเอาไว้แบบนั้นทั้งคืน จวบจนตนเองผล็อยหลับไปจนเช้ามืด เอวาสลึมสลือตื่นขึ้นมาไม่พบคนรัก หล่อนบิดตัว แล้วเดินลงไปยังชั้นล่าง หิวไหม ที่เขาว่าคนไทยมักทักทายกันด้วยเรื่องกิน เห็นจะจริง เอวาส่งยิ้มให้รัญญา หล่อนเดินตรงเข้าไปกอดอีกฝ่ายจากด้านหลัง เจ้าจิ้งจอกตัวสูงยังมีผ้ากันเปื้อนลายการ์ตูนผูกอยู่ที่คอ ขัดต่อใบหน้าที่ยังเครียดขรึม ไม่ต่างจากเมื่อคืนนัก ยังไม่หิวค่ะ แต่กลิ่นหอมจัง หรือหิวตอนนี้ดี เดี๋ยวใส่บาตรกับยายนะคะ เสร็จแล้วค่อยกินข้าว เอวาพยักหน้าหงึกงัก มองอาหารง่ายๆที่รัญญาทำ แอบน้ำลายสอ เพราะรู้ว่าคนน้องฝีมือทำอาหารเลิศรส จนอยากให้เปิดร้าน หลังใส่บาตรเสร็จ คุณยายก็ถูกเจ้าหลานสาว เอาตัวไปชุบแป้งทอดอีกรอบเหมือนเมื่อคืน เอวาพยายามกลั้นขำแล้ว แต่ทำไม่ได้ สุดท้ายก็ปล่อยกากใหญ่ หัวเราะจนท้องคัดท้องแข็งไปหมด นี่รัน เจ้าคุณยายไปทอดหรือไง แป้งหมดกระป๋องแล้วมั้งนั่น ยายชอบ เป็นคุณยายที่บอก ท่านยิ้มแฉ่งสู้กับพระอาทิตย์ เอวายิ้มขัน เพราะตอนนี้เห็นแค่ลูกกระตากับฟันหล่อๆ ลงท้ายจึงช่วยรัญญาละเลงแป้งให้คุณยายอีกคน กิจวัตรประจำวันของคุณยายในตอนเช้า คือใส่บาตร กินข้าว อาบน้ำ และนั่งดูรายการเล่าข่าว จังหวะนั้นพยาบาลแต๋วก็มาพอดี รัญญาไถ่ถามอาการลูกอีกฝ่าย เห็นว่าอาการดีขึ้นมากแล้ว มีตายายคอยดูแลหายห่วงไปเปลาะหนึ่ง พี่เอวาไปเดินเล่นกันไหม ตอนนี้เจ็ดโมงเช้า อากาศยังเย็นสบาย ไม่ร้อน กินข้าวอิ่มๆ ก็ควรเดินย่อยซะหน่อย แถวนี้มีสวนสาธารณะ ตอนยายยังแข็งแรง ก็เดินออกกำลังกายที่นั่นบ่อยๆ เอาสิ ฝ่ามืออุ่นกระชับ แนบแน่นลงยังมือเล็กของเอวา ทั้งสองเดินทอดน่อง มองผู้คนที่เดินขวักไขว่ในตอนเช้า บางก็มาวิ่งออกกำลังกาย บางก็จูงสุนัขนั่งเล่นที่สวน หรือแม้กระทั่งผู้ปกครองที่กำลังกระเตงลูกเล็กเดินฉับๆ ไปยังอีกฟากซึ่งเป็นโรงเรียน แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้าไปหน้าให้ได้หรี่ตาแคบลง รัญญาเอื้อมมือมาบังแดดให้คนรัก เอวาส่งยิ้มตอบกลับ รู้สึกราวกับตนเองคือนางเอกซีรีส์ ทั้งคู่เดินแกว่งแขนมาจนสุดปลายทางของสวน ก่อนทรุดนั่งลงยังไม้หินอ่อน รัญญายังคงเงียบ คล้ายจมอยู่ในภวังค์ของตนเอง เอวาไม่คิดกวน อยากให้แฟนรุ่นน้องได้ใช้เวลากับสิ่งนั้น หล่อนไม่รู้หรอกว่ารัญญากังวลหรือเครียดเรื่องอะไร สิ่งที่ทำได้ก็เพียงจับมือเรียวไว้แน่นๆ ไม่ปล่อยเท่านั้นเอง พี่เอวา หืม ว่าไง เจ้าของชื่อรู้สึกถึงน้ำเสียงที่มันเหือดแห้ง เอวาหันไปสบตากับคนรักรุ่นน้อง แล้วหัวใจก็ไหวสะเทือน ในแววตาของรัญญามีบางอย่างที่ลึกและเจ็บ ซ่อนอยู่ใต้ความเงียบงัน หล่อนอยากบรรเทาทุกข์นั้นให้หายไปซะ กังวลเรื่องคุณยายเหรอ เอวาเดา รัญญาส่ายหน้า แล้ว ถ้าถึงวันพรุ่งนี้ พี่อย่าทิ้งรันนะ น้ำเสียงเว้าวอน น่าสงสารเหลือเกิน เอวาโอบกอดคนรัก ในใจมีคำถามว่าเหตุใด อีกฝ่ายถึงได้กลัว หรือหล่อนไม่สามารถให้ความมั่นคงมั่นใจได้ อยากเล่าไหมรัน ความอยากรู้ทำให้โพล่งถาม หากก็อยู่บนความยินยอมของคนรักด้วย รัญญาเงียบไปครู่หนึ่ง ดวงตาทอดมองออกไปเบื้องหน้า แม่รัน เหมือนก้อนเนื้อจุกอยู่ที่กลางลำคอ รัญญาหยุดพูด สูดลมหายใจลึก ราวรวบรวมพลังทั้งหมดมาใช้ เพื่อเอ่ยมัน ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องนะ ตบมือคนน้องแผ่วเบา ถ่ายเทไออุ่นไปให้ ให้รู้ว่าหล่อนไม่ไปไหน ถ้าพี่รู้ พี่จะไปจากรันไหม ดวงตาเรียวมีรอยของความกลัวและไม่มั่นใจ ต้องรู้ก่อนถึงจะบอกได้ เอ่ยด้วยน้ำเสียงตรงไปตรงมา เอวาไม่อยากสัญญา หล่อนไม่รู้ว่าเรื่องที่ตกผลึกอยู่ในใจคนน้อง มันคือเรื่องใด เลวร้าย หรือข้อขาดบาดตายเพียงใด ไม่อยากรับปากส่งๆ แล้วสุดท้ายก็ทำไม่ได้อย่างที่ว่า พี่จะทิ้ง ยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเลย รันใจเย็นๆนะ วันนี้ ตอนนี้ วินาทีนี้ พี่อยู่กับรัน อนาคตหรือวันพรุ่งนี้ พี่ไม่รู้ แต่ตอนนี้รันมีพี่ก็พอแล้ว ดวงตากลมโตแน่วแน่และยืนหยัดในคำพูดตนเองแค่ยามนี้มีคนพี่ก็เพียงพอแล้วอย่างที่หล่อนเอ่ย แม่รันเป็นเมียน้อย ทันทีที่แฟนสาวรุ่นน้องโพลงสิ่งที่ค้างคาใจดวงตากลมโตก็เบิกกว้าง หล่อนไม่ได้คาดหมายว่าจะเป็นเรื่องสำคัญเช่นนี้ วินาทีต่อมาหลังจากคลายความตกใจก็เกิดคำถามมากมายประเดประดังเข้ามาในหัว เหตุใดรัญญาถึงเอ่ยเรื่องนี้กับหล่อน พ่อไม่อยากมีรันหรอกเขาพลาดบ้านใหญ่ก็ไม่สนใจเหมือนรันกับแม่ไม่มีตัวตนเอาจริงๆแม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อมีเมียแล้ว อีกครั้งที่รัญญาหยุดพูดเอวาได้แต่กุมมือเรียวไว้ไม่ปล่อย เขาโกหกแม่หน้าด้านๆพอมีรันก็จะให้เอาออกแต่แม่ไม่ยอมเขาเลยตัดขาดกับแม่แต่ก็ยังคอยส่งเสียเงินค่ากินค่าใช้แล้วก็ค่าเรียนมาให้ ตอนนั้นแม่ไม่มีจริงๆเลยจำใจยอมรับเงินพวกนั้นแม้ต้องถูกคนที่บ้านใหญ่ด่ากราดหาว่าแม่รันมาปอกลอกพ่อ น้ำตาหยดใสร่วงกระทบแก้มเอวารีบปาดมันออกจากแก้มคนน้องไม่อยากให้มันระคายผิวอีกฝ่าย หญิงสาวตาแดงรับรู้ถึงความเจ็บปวดที่ถูกส่งมา รัญญาคงต้องการให้เอวารู้เรื่องของตนเองมากขึ้นไม่ว่าจะเรื่องดีหรือร้ายความหลังแสนทรมานนั้นหล่อนจะโอบกอดปลอบโยนคนรักเอง เขาทิ้งขว้างทั้งแม่ทั้งรัน งานศพแม่เขาก็ไม่มา แล้วเสียงสะอื้นก็หลุดออกจากคนที่พยายามเข้มแข็งมาโดยตลอด เอวาลูบหลังลูบไหล่ปลอบไม่หยุดไม่อยากให้แฟนสาวรุ่นน้องมีน้ำตาสักหยดเดียว แต่พอลูกชายสุดที่รักเขาป่วยเขากลับต้องการรันบอกให้รันเข้ามาเรียนรู้งานที่บริษัท คราวนี้เป็นคิ้วของเอวาที่ขมวดมุ่นดวงตาคมของเอวาสะท้อนประกายประหลาด ความคิดผุดวาบขึ้นมาแทบจะทันทีกระดาษใบหนึ่งลอยเข้ามาในความทรงจำ นามสกุลนิเวศวัฒน์ นิเวศวัฒน์นามสกุลเก่าคุณพิสุทธิ์ ครางออกมาอย่างตกใจ คุณพิสุทธิ์เพิ่งเปลี่ยนนามสกุลตามสินแสที่ท่านนับถือได้ไม่กี่ปีเองเอวาเกือบลืมไปแล้วด้วยซ้ำ ค่ะ นามสกุลเก่าพ่อของรันเอง นี่สินะคงเป็นสาเหตุที่หล่อนและรัญญาได้พบเจอกันอีกครั้งราวกับถูกฟ้าลิขิตไว้ รันไม่อยากทำงานอยากลาออกทุกวันรันไม่ชอบ วันนี้เอวาเพิ่งรู้ว่าภายใต้ใบหน้าเรียบเฉยนั้นซ่อนความเจ็บปวดไว้เพียงใด การเป็นบาร์เทนเดอร์น่าจะเป็นสิ่งที่คนรักโปรดปรานแต่ก็ถูกผู้เป็นพ่อบังคับให้มาทำงานที่ตนเองไม่ถนัดและไม่ชอบ เขาบอกว่าถ้ารันทำงานจะให้ถือหุ้นในบริษัท ผลตอบแทนที่คนเป็นพ่อยื่นให้ลูกสาวที่ไม่เคยเหลียวแลสักครั้ง แต่สุดท้ายมันก็เป็นผลประโยชน์ที่พิสุทธิ์ได้ฝ่ายเดียว เขาได้คนในครอบครัวมาคอยดูแลจัดการงานให้ เหมือนเลี้ยงสุนัขรับใช้ คอยให้ข้าวให้น้ำมัน และหวังมันจะจงรักภักดี ทั้งๆที่ตนเองนั่นแหละ ที่ทำให้มันจนตรอกอดตาย ทำไมถึงเล่าเรื่องนี้ให้พี่ฟังล่ะ เกิดอะไรขึ้น รัญญาเกี่ยวมือนิ่มไปกุมไว้แนบหน้า จุมพิษแผ่วเบาทนุถนอม ทว่าภายในดวงตายังคงเต็มไปด้วยความกังวลใจ รันกลัวว่าถ้าพี่รู้ความจริงจากคนอื่น แล้วพี่จะเกลียดรันว่ารันปิดบังและทรยศพี่ เอวาคลี่ยิ้ม ลูบศีรษะเจ้าจิ้งจอกเด็กที่เคยเจ้าเล่ห์ มาวันนี้กลับหมดท่า ไร้ซึ่งพิษสงใดๆ มือนุ่มลูบเส้นผมสีน้ำตาลเข้มแผ่วเบา ทำเหมือนคนน้อง นั่นคือการทนุถนอมอีกฝ่าย ทรยศ หมายความว่ายังไงพี่ไม่เข้าใจ พ่อบอกรันว่าหลังจากผ่านโปร พ่อจะบอกทุกคนว่ารันเป็นใคร แล้วก็จะให้รันทำงานในตำแหน่งของพี่ด้วย แบบควบคู่กันไป รันไม่รู้ว่าพ่อคิดอะไรอยู่ แต่เหมือนเขาจะไม่อยากได้ลูกน้องที่จงรักภักดีอีกแล้ว สารใหม่พาเอาใจของผู้จัดการสาวสั่นรัว เอวาทำงานที่บริษัทนี้ตั้งแต่เรียนจบ ตอนนั้นยังเป็นบริษัทสตาร์ทอัพใหม่มาแรงอยู่เลย หล่อนทำงานที่นี่บริษัทเดียวมาตลอดสิบกว่าปีก็ว่าได้ ร่วมแรงร่วมใจทำงานถวายหัว จนกระทั่งไต่เต้ามาจนถึงในจุดนี้ แล้วนี่คุณพิสุทธิ์จะให้ลูกสาวขึ้นมาแทนหล่อนอย่างนั้นเหรอ รันไม่เคยคิดจะเข้ามาแทนที่พี่เอวาเลยนะคะ รันยังไม่มีความสามารถเพียงพอหรอกค่ะ น้ำเสียงคนน้องกังวลขึ้นมาอีกครา เอวาคลอนศีรษะ พลางยิ้มเย็น ดูเหมือนคนรักรุ่นน้อง กลัวว่าหล่อนจะคิดมาก หรือไม่ก็คิดว่ากำลังถูกตนเองทรยศหักหลัง ถึงได้กังวลใจว่าหล่อนจะทิ้งไปถึงเพียงนี้ เอวารู้ดีว่าคนน้องเป็นเช่นไร ถึงแม้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่เท่าไหร่ ก็พบว่ารัญญาเป็นคนใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ทะเยอทะยาน อยู่อย่าง slow life ใช้ชีวิตแค่มีความสุขกับวันนี้ และทำวันนี้ให้ดีที่สุด แต่ก็ไม่ได้เป็นคนไม่มีเป้าหมายในชีวิต สิ่งที่รัญญาปรารถนามากที่สุด คงจะเป็นเรื่องความสุขสูงสุดของคุณยาย ฉะนั้นเอวาจึงไม่มีความคิดที่จะหวาดระแวงแฟนสาวเลย คิดว่าคุณพิสุทธิ์รู้เรื่องที่เราคบกันไหม ไม่มีอะไรที่พ่อไม่รู้ พ่อรันไม่อยากให้พี่ทำงานที่นี่แล้วหรอ นั่นเป็นคำถามที่เอวาเองก็ต้องหาคำตอบเช่นกัน หล่อนไม่ได้สนใจว่ารัญญาจะขึ้นมาแทนตนเองหรือไม่ ถ้าคนรักจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ หล่อนก็ยินดี หน้าเก่าไป หน้าใหม่มา เป็นวัฏจักรอยู่แล้ว เลือดใหม่ย่อมดีกว่าทั้งแรงกายและแรงใจที่สู้ไม่ถอย แต่เอวาแค่ไม่เข้าใจว่าเหตุใดพิสุทธิ์ถึงหมายหัวหล่อน ทั้งๆที่ผ่านมาไม่มีสักครั้งกับคำว่าพลาด แล้วนี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน พิสุทธิ์ถึงอยากเฉดหัวหล่อนออกจากบริษัท หรือจะเป็นเพราะเรื่องความสัมพันธ์ของหล่อนกับรัญญากันนะ บทที่สิบ เปิดตัว ใบหน้าครามคมหล่อเหลา แม้อายุจะล่วงเลยมาห้าสิบกว่าปีแล้ว คุณพิสุทธิ์เหลือบมองรูปถ่ายหลายใบ ที่จ้างนักสืบให้คอยตามลูกสาวนอกสมรสอย่างรัญญา คนที่เขาเองไม่คิดจะข้องเกี่ยวด้วยซ้ำ ที่ให้เงินค่ากินค่าอยู่ และค่าเล่าเรียนก็แค่สงสารเท่านั้น รุ้งนภาดื้อด้านไม่ยอมเอาก้อนเลือดนั้นออก มันถึงได้เติบโตกลายมาเป็นหอกแหลมทิ่มแทงเขาตลอดหลายปี อันที่จริงพิสุทธิ์อยากลืมไปด้วยซ้ำว่าเคยมีบุตรสาว หากไม่เพราะบุตรชายเพียงคนเดียวป่วยหนัก เขาไม่มีทางแลรัญญาเด็ดขาด อย่างน้อยๆ การเอาเลือดเนื้อเชื้อไขมาอยู่ข้างกายตนนั้น ย่อมดีกว่าเอาใครก็ไม่รู้ที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้ามาทำงานให้ ถึงรัญญาจะเป็นหอกข้างแคร่มาโดยตลอด แต่ยังไงก็ได้ชื่อว่าเป็นบุตรสาวของเขา สีหน้าเครียดขรึมของพิสุทธิ์กำลังมองไปยังภาพถ่ายหลายใบ กับความสัมพันธ์ของบุตรสาวนอกสมรสกับผู้จัดการสาวที่ทำงานถวายหัวให้กับบริษัทมาตลอดสิบกว่าปี เขาเจอเอวาตั้งแต่เรียนจบมหาวิทยาลัย เห็นแววจึงรับเข้าทำงาน พิสุทธิ์ไม่ปฏิเสธว่าเด็กเอวาทำงานได้ดีมาโดยตลอด ไม่เคยทำให้เขาผิดหวัง และไม่มีคำว่าผิดพลาด ทว่าเขาไม่ต้องการให้ลูกสาวคบค้าสมาคมกับเจ้าหล่อน แม้คุณสมบัติเอวาจะดี แต่ก็ไม่ได้มาจากตระกูลผู้ลากมากดีอย่างที่ใฝ่ฝัน และเขาไม่ต้องการให้คนทั้งสองมีความรักในที่ทำงาน เกรงว่าหากเลิกรากันไป มันจะมีผลต่องานที่ทำ เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย เข้าใจโลกแห่งความเป็นจริงดี เด็กทั้งสองคนนั้นก็แค่เพ้อฝันกับความรักไร้สาระเหมือนเขาตอนหนุ่มๆ ฉะนั้นพิสุทธิ์จะไม่มีทางยอมให้รัญญาเดินตามรอยที่เขาได้กระทำผิดพลาดมาแล้วเด็ดขาด ความรักมันกินไม่ได้ ของจริงต้องเงินตรา เขาจึงเตรียมคนที่คิดว่าดีสำหรับรัญญาไว้แล้ว น่าเสียดายที่บุตรชายอย่างพิรัตป่วยจนล้มหมอนนอนเสื่อ มิเช่นนั้นเขาจะไม่ใช้รัญญาเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์กับคนที่คิดว่าจะช่วยเกื้อหนุนธุรกิจและชื่อเสียงของวงตระกูลได้ นิเวศวัฒน์เป็นตระกูลเก่าแก่ เคยมีทรัพย์สมบัติมากมาย มีหน้ามีตาในสังคม ทว่าช่วงที่เขามาจับธุรกิจก็ผลาญเงินไปเยอะจนแทบล้มละลาย แต่โชคดีที่ธุรกิจนี้ไปได้สวยจวบจนปัจจุบัน แต่แล้วเขาก็ต้องเปลี่ยนนามสกุลตามภรรยาเมื่อหลายปีก่อน เนื่องจากถูกซินแสที่เคารพทักท้วงขึ้นเรื่องธุรกิจอาจติดขัด หากยังใช้นามสกุลเดิม เขายอมทำตามภรรยาเพื่อความสบายใจ ธุรกิจก็ไปได้สวยจริงๆ ตามที่ซินแสว่า แต่เขากลับรู้สึกว่าเพราะเขาทำงานหนักตั้งหาก ถัดมาอีกปี ภรรยาก็เสียด้วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร เขาไม่คิดเปลี่ยนกลับ เพราะคนรู้จักนามสกุลนี้ไปแล้ว ส่วนรัญญา เด็กนั่นใช้นามสกุลเขาตั้งแต่เกิดแล้ว ถึงเขาจะไม่เต็มใจมีรัญญา แต่สุดท้ายก็ต้องใจอ่อน เมื่อรุ้งภรรยาน้อยคุกเข่าขอร้อง ขอให้เขาเอ็นดูรัญญาบ้าง ยังไงซะ เด็กนั่นก็เป็นลูกของเขา ให้เห็นแก่ที่รุ้งทำทุกอย่างเพื่อเขา ไม่มากก็น้อย อันที่จริง เขารักรุ้ง จึงเลือกเห็นแก่ตัว มีหล่อนเป็นโลกอีกใบ โดยไม่บอกให้รู้ เขารู้ว่าเขาเลว แต่เพราะมีหล่อน เขาถึงรู้สึกว่ายังสามารถดำเนินชีวิตในโลกนี้ได้ ทว่าสุดท้ายผู้หญิงที่เขารักกลับยื่นที่ตรวจครรภ์มาให้ เขาอยากมีแค่หล่อน ไม่ได้อยากมีลูก ดังนั้นจึงทำให้ความสัมพันธ์ขาดสะบั้นไปช่วงหนึ่ง ก่อนที่หล่อนจะเดินทางมา คุกเข่าขอร้องอ้อนวอน ยอมเสียศักดิ์ศรี เพราะไม่มีเงินจริงๆ เขาจึงให้เงิน และให้ใช้นามสกุลนับจากนั้นมา จวบจนเด็กนั่นจบปริญญานั่นแหละ ถึงได้ลำเลิกบุญคุณ ว่าหากไม่ได้เงินจากเขา จะมีปัญญาเรียนหนังสือหนังหา จนมาไกลได้ขนาดนี้ไหม ตอนนั้นสายตารัญญาเหมือนเขามากจนตกใจ เด็กนั่นกำมือแน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและแค้นเคือง แต่เขาไม่คิดสนใจ ถึงยังไงก็แค่หมากตัวหนึ่งในเกมชีวิตของเขาอยู่แล้ว นับจากนี้เขาจะต้องจัดการให้รัญญาและเอวาอยู่ห่างไกลกัน สองคนนั้นไม่มีวันบรรจบกันได้ ตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่ พนักงานทุกคนส่งสายตาล้อเลียน ทันทีที่เห็นผู้จัดการสาวและน้องใหม่ เดินเข้ามาในแผนก มันคงเป็นเรื่องปกติ หากทั้งสองไม่ได้จับมือ เดินเคียงคู่กันมาด้วยรอยยิ้ม ติ๋วเป็นคนแรกที่ส่งเสียงวีดไว้ ก่อนที่คนอื่นจะร่วมแซวด้วย คนในแผนกก็สงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งคู่มาสักพักใหญ่แล้ว แต่ไม่มีใครกล้าถาม แม้จะคันปากยิบยิบก็เถอะ Grand Opening สักที ติ๋วเป็นตัวตั้งตัวตีเดินเข้าไปกระแสเจ้านายสาวและลูกน้อง เอวาถลึงตาใส่แต่แก้มกลับเปื้อนรอยแดงแสดงถึงอาการเขินอายอย่างหนัก ติ๋วยิ่งล้อพนักงานคนอื่นก็ร่วมผสมโรงทั้งแซะทั้งแซวจนเอวาอยากจะแจ้งแผนกทรัพยากรบุคคลให้หักเงินเดือนจริงๆฐานล้อเลียนหัวหน้าแต่ก็คงทำไม่ได้จึงได้แต่ก้มหน้างุดซ่อนความอายไว้แบบนั้นโดยมีเจ้าแฟนเด็กคอยโอบกอดยิ้มมุมปากพออกพอใจเหลือคณา เชอะพอได้เปิดตัวก็ยิ้มหน้าบานเชียวนะเจ้าจิ้งจอกเอ้ย หลังจากถูกพนักงานในแผนกแซวจนหน้าแดงก่ำเอวาก็ก้มหน้าเดินหนีเข้าห้องทำงานทันทีทิ้งให้แฟนเด็กต้องยกมือไหว้พี่ๆในแผนกพอเป็นพิธีก่อนจะวิ่งตามเจ้านายสุดที่รักเข้ามาติดๆพอประตูปิดลงเอวาก็หันขวับมองด้วยสายตาเขินปนค้อน ดูสิทำเขาแซวใหญ่เลยเห็นไหมล่ะ ว่าเสียงเบาแต่ในน้ำเสียงนั้นก็เต็มไปด้วยความกังวลอยู่ในทีรัญญายิ้มละมุนเดินเข้ามาใกล้ก่อนจะโอบเอวเล็กไว้ พวกเขาก็แค่ดีใจกับเรานะคะเห็นเราแอบจุ๊บแอบหอมแก้มกันมาตั้งนาน ฮะ ตาโตเบิกกว้าง นี่ ทุกคนรู้กันอยู่แล้วเหรอ ไม่รู้สิแปลกรันซื้อน้ำหนึ่งแถมหนึ่งมาจีบพี่เอวาทุกวันนะคะได้คนเดียวด้วย ก็บอกเองว่าโปรโมชั่น เอวาสะบัดหน้างอนๆ โธ่ร้านไหนมันทำนะเจ๊งพอดี อยากจะขบหัวเจ้าเด็กนี่ซะจริงพูดหน้าตายแบบนั้นได้ยังไงกันจิ้งจอกเจ้าเล่ห์และไอ้ประโยคนั้นหล่อนเป็นคนพูดก่อนด้วยซ้ำขโมยไปดื้อๆเอานะไม่ต้องเขินหรอกค่ะเราเปิดตัวกันก็ดีกว่าต้องอยู่แบบปิดๆซ่อนๆนะเหมือนทำผิดอะไรก็ไม่รู้ เวลารันอยากจะหอมแก้มพี่ทีก็ต้องมองซ้ายแลขวาว่ามีคนอยู่หรือเปล่า คราวนี้ได้หอมแบบประชาชีรับรู้สักที นี่ ฟาดไหลกว้างไปพูดอะไรก็ไม่รู้จะมาหอมแก้มต่อหน้าคนเยอะแยะได้ยังไง รันไม่อยากอยู่แบบนั้นแล้วค่ะอยากจับมือพี่เข้าแผนกทุกวันมากกว่า รู้ไหมคะว่ามือพี่อุ่นแค่ไหน ปลายนิ้วเรียวเกลี่ยไปตามอุ้งมือเล็กอย่างหลงไหลและทนุถนอม มือนี้ที่คอยโอบอุ้มเธอในช่วงที่ลำบากและมือนี้อีกนั่นแหละที่กรีดกรายไปตามลำคอและเรือนร่างก่อนจะชี้ว่าคืนนี้พี่เหมาเธอถึงได้สานสัมพันธ์กับเจ้าหล่อนมาจนวันนี้เป็นเวลากว่าสามเดือนแล้วมันดีทุกอย่างกับการมีพี่สาวคนสวยอยู่ข้างกายและใจ ขอโทษนะที่ตอนนั้นไม่กล้าพอ ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานการเปิดเผยความสัมพันธ์เลยเป็นเรื่องยากแต่เพราะเอวาก็คิดเช่นเดียวกันกับแฟนสาวรุ่นน้องไม่มีอะไรน่ากังวลอีกต่อไปหากหล่อนและรัญญาจะจับมือกันไม่ปล่อยจะบุกน้ำลุยไฟก็ไม่กลัวและอีกอย่างคือมีสิ่งที่ต้องเกรงเกรงมากกว่านั่นคือพิสุทธิ์ เอวาไม่รู้เลยว่าบิดาของรัญญาปรารถนาจะทำอะไรจะคิดดีหรือร้ายเพียงใดแต่การเปิดตัวคบหากันก็น่าจะทำให้อีกฝ่ายนึกไม่ถึงเช่นกันยิงปืนนัดเดียวได้นกถึงสองตัวตัวแรกคือประกาศให้ทุกคนรู้ส่วนตัวที่สองคือเตือนนกตัวใหญ่ที่หมายจะจิกกัดหล่อนให้พ้นทาง อย่าปล่อยมือรันนะ สลัดคราบจิ้งจอกเหลือเพียงหมาน้อยส่งเสียงออดอ้อนทั้งใบหน้ายังเต็มไปด้วยความกังวลที่เหมือนคืนนั้นคืนที่บ้านรัญญาคืนที่หล่อนได้ก้าวเข้าไปยังโลกของแฟนสาว รันนั่นแหละอย่าปล่อยมือพี่พี่ก็แค่พนักงานตัวเล็กๆรันเป็นตั้งลูกเจ้าของบริษัท เจ้าหมาเด็กส่ายหน้าพรืดดวงตาแน่วแน่เอาจริงมันคือคำมั่นที่แม้ไม่ได้เอ่ยออกมาให้ได้ยินหากใจนั้นรับรู้และเชื่อมั่นต่ออีกฝ่ายอย่างมาก ใจแลกใจไม่มีอะไรจะพรากเราสองจากกันได้ถ้าใจมั่นคง ตกบ่ายหลังมื้อเที่ยงจบเอวาเรียกติ๋วเข้ามาในห้องสอบถามเรื่องการทำงานของรัญญาอีกครั้งถึงจะเป็นแฟนของหล่อนก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอน หญิงสาวไม่อาจซ่อนรอยยิ้มแห่งความภูมิใจในตัวรัญญาได้เลยติ๋วมีแต่คำชมมอบให้คนรักของหล่อน รันจัดการงานทุกอย่างได้ดีจริงๆค่ะหลังๆติ๋วลองให้ดูแลเอกสารมากขึ้นตอนแรกคิดว่าจะมีพลาดบ้างที่ไหนได้เซียนเลยนะนั่นทำได้ดีไม่มีขาดตกบกพร่องเลยค่ะส่วนเรื่องเพื่อนร่วมงานก็ดีขึ้นกว่าเดือนแรกแล้วนะคะเริ่มมีแอบเมาส์กับคนอื่นบ้างแล้ว ติ๋วหัวเราะคิกคักคิดภาพตนเองคะยั้นคะยอให้รุ่นน้องลองพูดถึงแผนกอื่นบ้างเจ้าตัวทำหน้าปูเลี่ยนปูเลี่ยนตอบเลี่ยงๆไม่ได้ว่ากล่าวใครเสียหายพนักงานทุกคนส่ายหน้าถอนหายใจทำนองว่า เมากับพี่รันไม่จอยเลย ส่วนปัญหาก็มีแต่คราวนั้นที่เราเกือบออกหมัดใส่ฝ่ายไอทีนั่นแหละค่ะ คราวนี้เป็นผู้จัดการที่กรอกตามองบนแต่ติ๋วมองว่าเอวากรอกตาแบบสามร้อยหกสิบองศาคิดถึงเหตุที่เกือบวางมวยกับหัวหน้าฝ่ายไอทีวันนั้นเป็นวันที่แผนกยุ่งมากเพราะมีสินค้าตัวหนึ่งของแบรนด์ที่บริษัทดูแลเกิดมีปัญหาลูกค้าจึงทักแชทเข้ามาสอบถามเป็นจำนวนมาก แต่ไม่ได้ทักเข้ามาในโปรแกรมแชทตัวใหม่กลับทักไปยังตัวเก่าที่เคยมีลูกค้าหลุดลอดไปแล้วครั้งหนึ่ง ผลคือลูกค้าโทรเข้ามาด่าจนหูชา ขนาดรัญญาที่ว่าใจเย็น ไม่วิตก ยังแทบแย่ คราวนั้นเอวาปรี๊ดแตกสุดๆ เพราะคนรักของหล่อนโดนลูกค้าด่าทอหยาบคาย หลุดออกมาจากสาย ผู้จัดการสาวแทบอยากเป็นคนคุยเอง แต่ลูกน้องสาวยังควบคุมสถานการณ์ได้ดี พอวางสายลูกค้าไปได้ เอวาก็อีเมลหาแผนกไอที รายยาวสองหน้ากระดาษ ซึ่งมีแต่คำด่าล้วนๆ ฝ่ายไอทีก็ไม่พอใจ โต้กลับมา เอวายิ่งเลือดขึ้นหน้า เคยประชุมกันแล้วเรื่องนี้ และคิดว่าจัดการไปแล้วด้วย หล่อนโกรธจนตัวสั่น บุกไปถึงแผนกไอที โดยมีติ๋วและรัญญา สาวเท้าตามอย่างเร่งรีบ ตัวเล็กกว่าเขาแต่ใจใหญ่ซะเหลือเกิน รัญญาพยายามห้ามแฟนสาวสุดความสามารถ ไม่อยากให้มีปากเสียงกันรุนแรง มันจะส่งผลต่อการทำงานในครั้งหน้า การประสานงานอาจลำบากขึ้น ถ้าทำงานไม่ได้เรื่องกล้าออกไปค่ะ มีแต่คนตกใจที่ได้ยินประโยคนั้น แต่เหนือสิ่งอื่นใด คือกระต่ายป่าแสนน่ารัก กลับกลายร่างเป็นแม่สมิงตัวร้าย พร้อมตะปบและกัดคอใครก็ตามที่เข้ามาใกล้ด้วยคมเขี้ยวแหลมคม นั่นเป็นครั้งแรกที่แผนกไอทีเห็นเอวาองค์ลง ทุกคนยืนทำตาปริบๆ พูดไม่ออกกันเลยทีเดียว ไม่คาดคิดว่าคนนุ่มนิ่มที่ส่วนมากจะใช้น้ำเย็นเข้าลูบแผนกต่างๆ วันนี้เกิดสาดน้ำกรดมาโครมเดียว เพราะพวกคุณทำงานชุ่ย ลูกน้องฉันถึงโดนด่าหยาบคายเกินรับได้ เรื่องนี้ทางแผนกเราไม่ผิดค่ะ เดี๋ยวเจอกันตอนประชุมใหญ่ที่มีคุณพิสุทธิ์เข้าด้วยก็แล้วกันนะคะ ถ้ายังไม่แก้ปัญหาภายในวันนี้ ในห้องประชุมเจอระเบิดลูกใหญ่กว่านี้แน่ หลังจากวางระเบิดอีกลูกดังตุ้ม ผู้จัดการสาวก็สะบัดผม เดินตึงตังบนส้นสูงสี่นิ้ว ออกจากแผนกไอทีไปทันที ทิ้งให้รัญญาและติ๋วได้แต่พนมมือขอโทษทุกคน พอเอวาเห็นกลับยิ่งไม่พอใจ ตะคอกให้ลูกน้องสองคนเดินตามมาให้เร็วที่สุด ยังมีงานต้องทำต่อ และการวางระเบิดลูกนั้นก็ทำให้ทุกแผนกได้รู้ว่า ถ้าคิดจะงัดข้อกับแผนกของเอวาแล้วล่ะก็ เตรียมตัวตายได้เลย แผนกไอทีวิ่งวุ่น แก้ไขงานทันทีจนดึกดื่น พอประชุมใหญ่มีคุณพิสุทธิ์เข้าร่วมด้วย เอวาใส่ยับ ไม่สนหน้าอินหน้าพรหม ความผิดพลาดนั้นหล่อนรับไม่ได้ เพราะมันส่งผลเสียต่อแผนกของหล่อนอย่างมาก เสียทั้งงานที่ต้องจัดการลูกค้าแบรนด์อื่น เสียทั้งสุขภาพจิตและกายที่ต้องจมจ่อมอยู่กับปัญหา ที่หากแผนกไอทีแก้ไขข้อผิดพลาดนั้นทันที เรื่องเช่นนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น ถึงแม้สุดท้ายจะแก้ไขแล้วก็เถอะ แต่มันก็ช้าไปจนส่งผลเสียไปแล้ว พวกพนักงานชายแผนกไอทีที่เคยมองมองเอวาบอกน่ารักน่าจีบ ตอนนี้หายหัวไข่หดกันหมดเมื่อเจอโหมดนี้เข้าไป เอวาเด็ดขาดและเข้มแข็งเป็นอย่างมาก หล่อนปกป้องรัญญาไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายเป็นคนรัก แต่หล่อนปกป้องผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาต่างหาก